สวัสดีเพื่อนๆชาวจินถิงซานทุกท่านนะครับวันนี้เราก็จะมาต่อกันในตอนที่ แปดร้อยแปดสิบเจ็ด กับชื่อตอนทูตของดอกบัวดำก็ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า เปิดเหตุการณ์มาที่ลู่โจนะครับหลังจากที่เขาได้เห็นศิษย์ลำดับสิบของตัวเองอย่างหอยสังกำลังเล่นบทเพลงนักเดินทางลู่โจได้ถอนหายใจก่อนที่จะถามไปตรงๆบทเพลงนี้ยากสำหรับเจ้าอย่างนั้นสินะ บทเพลงที่ท่านอาจารย์มอบให้ข้ายากกว่าสิ่งที่ข้านั้นเคยร่ำเรียนมา หอยสังตอบกลับอย่างเขินอาย เล่นให้ข้าฟังเดี๋ยวนี้ลู่โจลูบเขาในขณะที่นะครับเดินไปยังสระน้ำครึ่งวงกลมค่ะหอยสังตอบรับก่อนที่จะบรรเลงพิณเพลงเก้าเสียงนะครับ นางยกมือที่เรียวบางราวกับหยกก่อนที่จะเคลื่อนไหวอย่างนุ่มนวลและสวยงามลู่โจยังไม่ค่อยชินกับลักษณะของหอยสังที่เติบโตขึ้นในชั่วข้ามคืนสักเท่าไหร่นะครับบางทีตอนนี้หอยสังอาจจะมีความคิดเป็นของตัวเองแล้วก็ได้ลู่โจรู้สึกว่าตัวเองเป็นเหมือนกับพ่อผู้ที่รู้ได้ว่าลูกสาวของตัวเองดื้อรั้นกว่าที่คิดเมื่อเสียงของพิณเก้าสายดังขึ้นนะครับสระน้ำก็เริ่มกระเพื่อมน้ำในสระนั้นต่างก็สั่นไหวลู่โจนะครับมองเห็นคำใบ้อะไรจาก บางอย่างบนใบหน้าของสาวก สาวกสาวแห่งลานสงครามเทวาลัยได้นิ้วที่เรียวยาวของหอยสังนะครับได้ร่ายรำไปมาบนสายพิณราวกับว่านิ้วของนางนั้นมีชีวิต บางครั้งท่วงทำนองที่ได้ยินอยู่ราบรื่นมันฟังดูลื่นไหลแต่แล้วบางครั้งนะครับก็ฟังดูคล้ายกับกระแสน้ำอันเชี่ยวกรากบางครั้งท่วงทำนองก็ดูดู ดูดูชัดเจนราวกับไข่มุกที่ถูกวางไว้นะครับใจกลางจานหยกบางครั้งมันเบาบางยิ่งกว่าเสียงกระซิบถึงแม้จะพลบค่ำไปแล้วก็ตามนะครับแต่เสียงพิณก็ยังคงบรรเลงต่อไปด้วยความเสมอต้นเสมอปลาย หลังจากที่เล่นต่อไปอีกสักพักนะครับลู่โจก็ได้สอนสั่งนางนะครับตอนนี้เจ้ารู้แล้วสินะว่าปัญหาของเจ้าอยู่ตรงไหนค่ะท่านอาจารย์ ก่อนหน้านี้เพลงที่ได้นางฝึกบทเพลงนักเดินทางที่นางได้ฝึกฝนนะครับหอยสังไม่เคยอดทนฝึกมันด้วยความอดทนมาก่อนนางฝึกโดยขาดไร้ความซึ่งอดทนนะครับ มันเป็นแบบนั้นไปได้ยังไงกันแต่การมาถึงของผู้เป็นอาจารย์นะครับได้ลดความใจร้อนของนางนางจึงสามารถก้าวผ่านอารมณ์ที่ว่านั้นไปได้นะก้าวผ่านอารมณ์ที่ว่านั้นไปได้นะครับและแล้วนางจึงได้บรรเลงเพลงได้อย่างสมบูรณ์เดิมที่หอยสังเป็นผู้มีพรสวรรค์ในด้านดนตรีมานานแล้วนะครับไม่แปลกที่นางจะเชี่ยวชาญมันกับการบรรเลงบทเพลงนักเดินทางติงสั่งสอนลั่วซีหยินสำเร็จได้รับแต้มบุญ หนึ่งพัน ติงสั่งสอนสำเร็จได้รับแต้มบุญ หนึ่งพัน ได้รับรางวัลเพิ่มเติมจากผู้ชี้แนะดีเด่นอีกสองร้อย ผลของการ์ดผู้ชี้แนะดีเด่นได้ถูกใช้งานเรียบร้อยลู่โจรูปเขาก่อนจะพูดขึ้นเส้นทางการฝึกฝนยังอีกยาวไกลอย่าปล่อยให้อารมณ์ควบคุมเจ้าได้แม้ว่าเจ้าจะเป็นผู้ใช้เพลิงแห่งกรรมเป็นผู้มีพลังอวตารสิบกลีบและยังมี และยังเป็นยอดฝีมือแถวหน้าของดินแดนดอกบัวแดงแต่ว่าเจ้าน่ะยังอ่อนแอนักเมื่อเทียบกับยู่เฉินซูลู่โจพูดต่อไปยู่เฉินซูจำจองลั่วซวนเอาไว้ก็เพราะเรื่องเมล็ดพันธุ์แห่งความว่างเปล่าถ้าหากเขาสามารถไปยังเดินทางไปยังดินแดนแห่งความว่างเปล่าหรือสถานที่ที่ไม่รู้จักนั้นได้ เขาคงทำไปนานแล้วเจ้าคิดว่าทำไมเขาถึงไม่ลงมือกันล่ะ ข้าเข้าใจแล้วท่านอาจารย์ การเป็นผู้ใช้เพลิงแห่งกรรมเป็นผู้มีพลังสิบกลีบไม่ใช่เรื่องน่าภาคภูมิใจอะไรแม้ว่าศิษย์พี่ใหญ่และศิษย์พี่รองของเจ้าจะเป็นผู้มีพลังอวตารเก้าตีเก้ากีบก็ตามทีแต่ความแข็งแกร่งที่พวกเขามีก็ไม่ได้ต่างอะไรจากผู้มีพลังอวตารสิบกลีบเจ้าเรียนรู้เจ้าควรจะศึกษาเรียนรู้จากพวกเขาให้มากลู่โจแนะนำเพิ่มเติมศิษย์เข้าใจแล้วติงสั่งสอนสำเร็จได้รับแต้มบุญเพิ่มเติมหนึ่งร้อยแต้ม หนึ่งพันแต้ม หลังจากนั้นนะครับลู่โจก็ไม่พูดอะไรต่อเขากระโจนขึ้นไปบนฟ้าและแล้วลู่โจนั้นก็ได้โบยบินนะครับเขาไม่ได้เลือกที่จะใช้ใช้สัตว์ขี่ในการเดินทางครั้งนี้ด้วยฐานพลังการฝึกฝนปัจจุบันนะครับถ้าหากลู่โจปลดปลดปล่อยสุดยอดเคล็ดวิชาเคลื่อนย้ายออกมาความเร็วของสัตว์ขี่จะเทียบเคียงอะไรตัวเขาได้ล่ะแต่การใช้สัตว์ขี่ยังมีข้อดีอยู่บ้างนะครับการทำแบบนั้นทำให้ลู่โจประประหยัดพลังลมปราณเอาไว้ลู่โจได้รับการแจ้งเตือนติ้งได้รับความเคารพบูชาจากสามร้อยสามสิบคนได้รับรางวัลแต้มบุญสามร้อยสามสิบแต้ม ติ้งได้รับการเคารพบูชาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบคนได้รับรางวัลแต้มบุญศูนย์ ลู่โจหยุดบิน เขาคิดที่จะตรวจสอบชูหงกงศิษย์ลำดับแปดแต่ท้ายสุดแล้วลู่โจก็เลิกล้มความคิดนี้ไปนะครับถ้าหากชูหงกงทำให้คนอื่นเคารพบูชาได้นั่นแสดงว่าเขาคงไม่อยู่ในสถานการณ์ที่เป็นอันตรายใดๆเมื่อคิดแบบนั้นลู่โจจึงมุ่งหน้าเดินทางต่อนะครับเขากำลังเดินทางไปยังเทือกเขาวังวนเวหาสองชั่วโมงผ่านไปในที่สุดลู่โจก็เดินทางมาถึง จากการสู้รบครั้งก่อนนะครับหุบเขาแห่งนี้เต็มไปด้วยซากปรักหักพังนะครับและซากศพกินข้าวเลือดและซากศพที่เน่าเปื่อยยังคงอบอวลไปทั่วซากศพรอบๆนะครับหุบเขาทำให้ใครบางคน ซากศพหุบเขาซากศพรอบๆหุบเขาถูกใครบางคนนะครับกำจัดทิ้งมันน่าจะเป็นฝีมือของผู้ฝึกยุทธที่ละโมบในทรัพย์สมบัตินะครับส่วนซากศพที่อยู่ในเขายังไม่ถูกแตะต้องที่เป็นแบบนั้นเพราะคงไม่มีใครทนความร้อนของหุบเขาได้ เป็นธรรมดาที่ผู้มีฐานพลังฝึกยุทธไม่สูงส่งอะไรนะครับจะไม่กล้าเข้าใกล้ที่แห่งนี้ ลู่โจบินไปใจกลางก่อนที่จะหยุดเหนือลาวาทันทีนะครับคืนความร้อนได้ มาถึงหน้าของจูมามาถึงหน้าของลู่โจในทันที ลู่โจไม่รอช้านะครับเขาได้ระดมพลังการป้องกันทั้งหมดเพื่อป้องกันตัวเองจากความร้อนของลาวาเอาไว้ลู่โจนะครับได้รู้สึกสดชื่นมา ลู่โจนะครับที่ทำแบบนั้นรู้สึกสดชื่นมากขึ้นหืม ลู่โจยกมือขึ้นก่อนใช้พลังอวตารวังวนปันแดนนะครับเขาเรียกดูใช้พลังผังก่อเกิดของตัวเองที่ตำแหน่งที่ตำแหน่งเจ็ดวิชาสังหารได้เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับลู่โจนะครับมันมีแสงกระพริบเป็นครั้งคราวหัวใจแห่งชีวิตของสัตว์ร้ายตัวนั้นทำให้ฉันต้านทานไฟได้ลู่โจบ่นพึมพำนะครับเขาถอนอวตารก่อนที่จะบินลงไปใกล้ลาวาด้านล่าง ทำใต้รอยแยกพังทลายลงแล้วลู่โจใช้ฝ่ามือหลายครั้งนะครับเพื่อทำลายสิ่งกีดขวางลู่โจบินเข้าไปที่ซากปรักหักพังอย่างไม่รังเลนะครับ สัตว์ร้ายควรจะอาศัยอยู่ในนั้นครั้งนี้ความร้อนที่แผดเผานะครับไม่อาจทำอะไรลู่โจได้อีกนอกเหนือจากฐานพลังที่สูงขึ้นหัวใจผังก่อเกิดที่ได้รับมานะครับยังได้ทำให้ตัวเขานั้นช่วยต้านทาน เปลวเพลิงได้มากขึ้น หลังจากบินไปตามรอยแยกนะครับลู่โจพบว่าในนี้ไม่ได้มืดมิดเหมือนกับถ้ำแม่น้ำสีดำแต่อย่างใดอาจจะเป็นเพราะเต็มไปด้วยลาวานะครับหลังจากคิดได้ครั้งนี้นะครับหลังจากนั้นลู่โจก็ตระหนักอะไรได้ที่แห่งนี้คล้ายคลึงกับถ้ำแม่น้ำสีดำเป็นอย่างมากความแตกต่างมีข้อเดียวถ้ำแม่น้ำสีดำมืดมิด ของทั้งหมดนั้นนะครับได้ถูกแทนที่ด้วยลาวาแทนที่จะเป็นของเหลวสีแดงสีดำแทนถ้ำแม่น้ำสีดำเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อมายังดินแดนดอกบัวทองคำและดินแดนดอกบัวแดงเอาไว้ด้วยกันแล้วสถานที่แห่งนี้ล่ะ ภายใต้ลาวานี้มันจะเชื่อมโยงไปกับที่ไหน ดินแดนดอกบัวดำอย่างนั้นเหรอหรือว่าจะเป็นที่ไหนกันแน่ลู่โจได้แต่สงสัยนะครับในอดีตเขาได้เห็นลู่ลีปรากฏตัวจากรอยแยกใต้ลาวานี้ ในวันนั้นผู้ฝึกยุทธหลายคนนะครับได้เห็นพลังอวตารวังวนพันเด่นพลังอวตารดอกบัวดำข่าวการพบเห็นได้แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วนะครับและเพราะแบบนั้นเองดินแดนดอกบัวแดงจึงตื่นตระหนกเป็นอย่างมากแต่เมื่อเวลาผ่านไปนานวันเข้านะครับเมื่อไม่มีอะไรเกิดขึ้นตามมาข่าวลือที่ถูกพร่างพรายก็เริ่มหายไปตามกาลเวลาจนถึงตอนนี้ แทบที่จะไม่มีใครพูดถึงเรื่องนั้นอีกนะครับลู่โจเข้าไปใกล้ลาวามากขึ้นหลังจากศึกษาของเหลวสีแดงเป็นเวลานานนะครับเขาตัดสินใจที่จะ ไม่ค้นหาสถานที่ที่ลาวานะครับเชื่อมไปถึงลู่โจตัดสินใจที่จะค้นหาสัตว์ร้ายผังก่อเกิดแถวนี้แทนลู่โจได้ค้นหาในทุกซอกทุกมุมในถ้ำนะครับสถานที่ที่คิดว่าอาจจะมีสัตว์ร้ายผังก่อเกิดซ่อนตัวอยู่เขาบินลึกไปตามทางนะครับไม่ว่าจะออกค้นหานานแค่ไหนตัวเขากลับไม่พบอะไรในขณะที่ลู่โจกำลังคิดที่จะหันหลังกลับนะครับเขาที่กำลังจะยอมตัดใจอย่างไรก็ตามทีในตอนนั้นเขาได้เห็นแสงสว่างวับวับบนหน้าผาเสียก่อนหืม นั่นอะไรกัน ลู่โจบินไปตามทางด้วยความอยากรู้อยากเห็นนะครับ เขาเห็นสัญลักษณ์วงกลมที่ถูกสลักไว้บนหน้าผามีแสงระยิบระยับอยู่บนนั้น หรือจะเป็นเครื่องหมายนำทาง มีใครบางคนได้ทิ้งเครื่องเครื่องหมายบางอย่างเอาไว้นะครับ ลู่โจยิ่งแน่ใจขึ้นไปอีก ว่าสถานที่ตรงนี้จะต้องเป็นทางเชื่อมต่อไปยังดินแดนดอกบัวแดงกับอีกสถานที่อีกแห่งอย่างแน่นอน จากดินแดนดอกบัวแดงน่าจะไปยังดินแดนดอกบัวดำหรือว่าจะเป็นฝีมือลู่หลีกันนะ ลู่โจขมวดคิ้วด้วยฐานพลังที่ลู่หลีมีนะครับ การที่เขาจะพิชิตดินแดนดอกบัวแดงได้ด้วยตัวคนเดียวคงไม่ยากอะไร แล้วทำไมเขาถึงต้องทิ้งเครื่องหมาย จี พี เอส นำทางเอาไว้ด้วยล่ะ มีอะไรบางอย่างที่แปลกไป ลู่โจลอยไปบนอากาศก่อนที่จะไปศึกษานะครับ เครื่องหมายนำทาง เขาจมอยู่กับการใช้ความคิดและในตอนนั้นเองสู่ มีเสียงอะไรบางอย่างดังออกมาจากเครื่องหมายนำทาง มีใครบางคนกำลังมา ลู่โจหันไปมองรอบตัวเขาไม่เห็นใคร แต่เครื่องหมายนำทางนี้นั้นจะต้องไม่โกหกแน่ ลู่โจหลับตาลงก่อนที่จะเริ่มท่องมนต์จากคัมภีร์เทวาโลก พลังแห่งการฟังถูกใช้นะครับ เพียงครู่เดียวลู่โจก็รับรู้ได้จากทั่วทุกสารทิศ เขาได้ยินเสียงดังกึกก้อง ลาวาอย่างนั้นเหรอ ลู่โจหยุดใช้พลังแห่งการฟังก่อนจะลืมตาเพื่อเฝ้าดูหลังจากนั้นนะครับ ลู่โจก็รีบบินไปเพื่อการซ่อนตัวใกล้ อ่า ซ่อนตัวที่หินใกล้ๆ ลู่โจไม่รอช้านะครับ หยิบสุดยอดไอเทมอย่างเซรามิกประกายม่วงเพื่อปกปิดร่องรอยของพลังตัวเองในทันที ในขณะที่ลาวาเดือดพล่านนั้นนะครับ ในตอนนั้นเอง มันก็มีบางอย่างปรากฏขึ้น ตูม ลาวาได้เดือดพล่านนะครับ ลาวาได้เดือดพล่านขึ้นมันได้สาดกระเซ็นไปบนอากาศ พลังอวตารวังวนพันแดนนะครับ สีดำขนาดใหญ่กำลังแหวกพื้นผิวของลาวาขึ้นมา มันสูงทางงานเหนือกว่าลาวาอย่างรวดเร็ว ดอกบัวสีดำ พลังอวตารที่เห็นนะครับ ประเมินคร่าวๆน่าจะมีความสูงราวๆห้าร้อยฟุต มันหมายความว่านะครับ ผู้ใช้พลังนี้นั้นจะต้องแข็งแกร่งพอๆกับลู่ลีอย่างไม่ต้องสงสัยเลย และแล้วไม่นานนักนะครับ ลู่โจก็ได้เห็นชายสวมใส่ชุดคลุมสีดำ ดวงตาของเขาเฉียบคมไม่ต่างอะไรจากเหยี่ยว ผิวหนังบนใบหน้าของเหยี่ยวนะครับ อ่า ผิวหนังบนใบหน้าเหี่ยวย่นราวกับเปลือกไม้ ผู้ที่โผล่พ้นมาจากลาวานะครับ ชายคนนั้นถอนพลังอวตารวังวนพันแดนก่อนที่จะลอยละล่องไปบนอากาศ เขาหันกลับมามองเครื่องหมายนำทางอย่างเฉยเมยก่อนที่จะผลักฝ่ามือออกมาพลังฝ่ามือสีดำปะทะเข้ากับเครื่องหมายนำทางก่อนที่จะส่องแสงกระพริบอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะหยุดส่งเสียงไป ลู่โจยังคงหลบซ่อนเฝ้ามองนะครับ ผู้มีพลังอวตารดอกบัวดำคนนั้น ชายคนนี้มาที่นี่เพื่อทำอะไรกัน แล้วเขาเป็นมิตรหรือศัตรู ลู่โจไม่ได้ไร้เดียงสานะครับ คิดว่าทุกคนในดินแดนดอกบัวดำจะเป็นมิตรและใจดีเหมือนกับลู่หลีตราบใดที่อีกฝ่ายไม่เคลื่อนไหว ลู่โจก็จะไม่เคลื่อนไหว ลู่โจยังคงเฝ้ามองดูผู้ฝึกยุทธลึกลับคนนั้นต่อไป ตอนหน้า แปดร้อยแปดสิบแปด เบื้องหลังสัตว์ร้ายผังก่อเกิดความจริงที่น่าตกใจ โอเคครับก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับ อี พี นี้แหม่ใครจะไปคิดเล่าครับว่ามีผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดนนะครับที่มีร่างอวตารห้าร้อยฟุตปรากฏตัวออกมาจากรอยแยกลาวานี้อีกครั้งดูเหมือนว่ามันคงจะเป็นตามที่ลู่โจคาดการณ์นะครับเหมือนกับถ้ำแม่น้ำสีดำที่เชื่อมต่อระหว่างดินแดนดอกบัวแดงกับดินแดนดอกบัวสีทอง ในส่วนของถ้ำลาวานี้นะครับที่เทือกเขาวังวนเวหาคงน่าจะเป็นสถานที่ที่เชื่อมต่อระหว่างดินแดนดอกบัวแดงไปสู่ดินแดนดอกบัวดำกระมังก็มีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับถ้าไม่พลิกล็อกผิดพลาดถ้าไม่พลิกล็อกผิดพลาดอะไรก็คงจะเป็นตามนั้นเราก็มาดูกันในตอนหน้านะครับว่าชายที่ปรากฏตัวนี้ชายตาเหี่ยวคนนี้นะครับจะเป็นมิตรหรือศัตรูแล้วลู่โจนั้นนะครับจะสามารถหลบซ่อนเฝ้ามองและรู้ถึงจุดประสงค์ของเขาได้หรือเปล่าแล้วถ้าหากลู่โจถูกเจอตัวนะครับหรือเกิดอะไรขึ้นจริงๆด้วยพลังนะครับอวตารวังวนพันแดนผู้มีผังก่อเกิดสองผังของลู่โจนะครับถ้าหากต้องปะทะกับผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดนที่ใช้ผังก่อเกิดไปแล้วอย่างน้อยห้าผังนะครับเพราะว่าร่างอวตารของเขามีขนาดความสูงห้าร้อยฟุต เช่นนั้นแล้วใครล่ะที่จะเป็นฝ่ายชนะกันวันนี้นั้นการต่อสู้ของผู้มีพลังอวตารร้อยวิถีจะเป็นการต่อสู้ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นการต่อสู้ของเด็กๆไปเลยต้องมารอดูกันต่อในตอนหน้านะครับบอกได้เลยว่าอย่าลืม กดติดตามไว้เลยนะครับตอนหน้าเดือดกว่านี้แน่นอนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดี